สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไม่มีใครอยู่บ้านเลยกุ๊กไก่จะมาแอบทำเห็ดทอดกินคนเดียว ส่วนประกอบนะคะ ง่ายมาก นมธรรมดาเลยนะคะ กุ๊กไก่ทำคลิปไปหลายครั้งแล้วนะคะแต่ก็ยังมีคุณผู้ชมถามมาเรื่อยๆทำใหม่ได้ แล้วก็แป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีแป้งข้าวเจ้าได้หมดนะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะที่ชื่อว่า โพเลนต้านะคะตัวนี้นะ เป็นแป้งข้าวโพดชนิดหยาบนะคะ มันจะคล้ายๆเม็ดทรายเลยอะ ความหยาบ ต่อมาเราก็จะเอาเห็ดจุ่มเดี๋ยวกุ๊กไก่จะเลือกแบบดอกที่มันมีรังผึ้ง นะคะนี่ สาเหตุที่มันอร่อยเพราะว่ารังผึ้งเนี่ยมันจะดูดนมเข้าไปนี่ซับนม ทำไปทำมาแป้งมันจะพอกนิ้วนะไม่เป็นไรพอกไปเหอะ สะดวกกว่า มาใช้ช้อนนี่มันไม่สะดวกนะคะ คือกว่าจะจุ่มเอ่อเห็ดหมดนะ เหมือนดินพอกหางหมูเลยอะ ได้แล้วนะคะใส่จานไว้ รายต่อมา ขา เห็นไหมขานะคะดอกแก่ๆมันก็เหมือนกับฟองน้ำเวลาไปจุ่มนมมันก็ซับนมเข้ามาหน่อย เห็ดนะคะรสชาติมันจะเข้ากันกับนมมากๆเลย แล้วฮู้ฮู้เราไปทอดกันดีกว่า เสร็จแล้วนะคะเห็ดทอดเหลืองๆหอมๆเห็ดผึ้งนี่ ทอดนี่แบบสุดยอดแล้ววันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมากินกับซอสสี่ซอส อันไหนอร่อยสุด มีทั้งต่างชาติและของไทยนะคะนี่ซอสศรีราชาน้ำจิ้มไก่อันนี้ทำเอง ซอสมะเขือเทศและ มายองเนสนะคะ มาลองกันเลย เป็นครั้งแรกนะที่กุ๊กไก่กินกับซอสพวกนี้นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ก็ยังไม่เคย เคยกินกับซอสศรีราชานะ ชอบเลยเหมือนกัน ชอบเหมือนกันนะนี่ ซอสที่ชอบน้อยที่สุด ซอสมะเขือเทศ เคชชับนั่นเอง บีบไม่ต้องเยอะ น้ำจิ้มไก่ ทำเองนะคะ อันนี้อร่อยสุด ได้แล้วได้แล้วนะคะ น้ำจิ้มสี่รสชาติกับเห็ดทอดนะคะสไตล์อิตาเลียน ความจริงอะนะ ไม่มีใครยอมกินด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่มาแอบทอดกินคนเดียวนะคะ อย่างที่บอก อยากจะแบบเออทำให้มันแบบว่าเฮ้ยเหมือนแอบกินคนเดียว ไม่ได้แอบกินคนเดียวนะคะ ไม่มีใครยอมกินด้วย พ่อกับลูกเขาโปรดปรานณตอนนี้ดีกว่า เห็ดทอดนี่ทุกคนก็ชอบนะคะ ตอนนี้เขาอยากกินอ่ะพูดใหม่ ให้ถูกต้องคือพวกเขาอยากกิน ซอสเห็ดมากกว่า เห็ดเห็ดทอดนี่เขาบอกเดี๋ยวรอก่อน แต่กุ๊กไก่อยากกินแล้วไม่รอนะคะ แล้วกุ๊กไก่ไม่กินซอสเห็ดนะไม่ชอบนะคะ กินได้นานๆที แต่เวลาร้อนๆแบบนี้มันไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ อันนี้อร่อยกว่า มาชิมกันเลย เอ่อชิ้นชิ้นไหนดีชิ้นนี้ มายองเนสนะคะ มายองเนส อืม อืม อร่อย ชิ้นยักษ์ เอาซอสอะไรดี ต้องไล่เรียงมาเรื่อยๆนะคะ ตามลำดับความเผ็ดและความแรงของซอสนะ กุ๊กไก่เริ่มต้นที่มายองเนสก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีรสชาติเหมือนซอสอื่นนะ อันนี้คือซอสมะเขือเทศนะคะ ส่วนหมวกมันนี่จะนิ่ม นิ่มกว่าขา นึกแล้ว ไม่ค่อยชอบซอสมะเขือเทศ แต่ก็ ถ้าเด็กๆอ่ะ น่าจะชอบนะ ไม่เข้ากันเลย มายองเนสอร่อยกว่า จิ้มมายองเนสเหมือนเดิม อืม มายองเนสนี่ ไม่เคยกินเลยนะ แต่พอชิมแล้วเข้ากันนะคะ ไม่น่ารนหาที่เลย มาเจอของอร่อยซะแล้ว ตัวอ้วนเลยเนี่ย แล้วมันดันอร่อยด้วย ไม่น่ารนหาที่เลย แต่มันอร่อยจริงๆนะคะ อร่อยมาก อืมไอมายองเนสจะผ่าน มาชิมน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่นี่ยังไม่เคยลองเหมือนกัน แล้วแต่คนชอบนะ พอกินได้นะ มายองเนสอร่อยกว่า ต่อมาเจ้าเก่าของเราซอสศรีราชานะคะ สำหรับคนชอบรสจัดมันผ่านแน่นอน กลับมาหาเดี๋ยวบีบอีกมายองเนส มันอร่อยจริงๆ เริ่มไม่มีรสชาติแล้ว มันมันพอไปกินเออันนี้ก่อนจิ้มซะเลยนี่ <laughs> ผสมกันเลย เห็ดทอดเห็ดผึ้งหวานทอดนะคะ เห็ดชนิดอื่นไม่ไม่มีเอามาทอดแบบนี้นะที่นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตร ในอิตาลีแถบนี้ที่ทำกินกันนะคะกุ๊กไก่ไม่รู้ว่า อิตาลีแถบอื่นทำกินเหมือนกันไหม แม่สอนนะคะให้ทำแบบนี้เลยสอนกันมาแต่รุ่นไหนรุ่นไหนนะคะทำแบบนี้ มันเข้ากันมากเลยนะ เห็ดผึ้งนี่นะคะกลิ่นมันเวลาผสมนมแล้วเนี่ยโหมันเข้ากันแบบสุดๆเลยอะ คุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ในอิตาลีแถบอื่นนะคะบอกมาได้นะว่าแถวบ้าน ที่พวกคุณอยู่นะคะทำกินกันยังไงเหมือนกันไหม หรือ ไม่นิยมเอาไปทอดเนาะ แถบนี้นะ ถ้าใครได้ยินคำว่าเห็ดผึ้งทอดนะตาโตหูผึ่งกันทุกคนนะคะ <laughs> แล้วถ้าใครไปกินข้าวบ้านเพื่อนเพื่อนทำให้กินนะแสดงเพื่อนรักมากนะ กูใครยังไม่เคยทำให้เพื่อนคนไหนกินเลยขี้เกียจ <laughs> ยิ่งหมวกมันนะคะกลิ่นมันจะหอมมากอะ หอมมากๆ อร่อย มายองเนสอีก เนื้อเอาให้ล้นถ้วย <laughs> คือกินหมดถาดนี่เลยคนเดียวนะคะ แถมมายองเนสอีก เดี๋ยวปีนเขาสัก สองสามลูกก็หายไปละน้ำหนักส่วนนี้นะ ก็มันอร่อย เห็ดทอดแบบชาวอิตาเลียนนะคะ มันไม่ได้กรอบแบบว่า อย่างที่คนไทยเราเรียกว่ากรอบ มันจะกรอบบางๆข้างนอกนะคะ แล้วก็นุ่มข้างใน มันจะไม่กรอบแบบ ชุบแป้งโกกิของเรานะ ถ้าคนไทยในต่างแดนนะคะ ลองดัดดัดแปลงเอาไปชุบแป้งโกกิตามแบบไทยๆนะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงเนาะ กุ๊กไก่ยังไม่เคยลองนะ เพราะว่าสูตรนี้เอาอยู่จริงๆนะ คือมันเข้ากันมากเลยกับเห็ดผึ้ง ดูสิมายองเนส เลอะละหรือว่าเอ้า เสียงเครื่องล้างจานนะ อย่าตกใจนะคะ เครื่องล้างจานเวลามันปล่อยน้ำเนี่ย อุตส่าห์ซื้อแบบรุ่นใหม่ที่เขาบอกเงียบที่สุดแล้วนะ แต่แต่เวลาปล่อยน้ำเสียงมันก็ดังละ ขามันนะคะ เป็นเส้นใยเลยอ่ะ อุ้ยเลือด มานี้กุ๊กไก่จะป้อนทุกๆคนนะคะ คนไทยเราสีซอสศรีราชาชนะแน่นอน อ้ำ อยากให้ทุกคนได้ชิมมากเลยอะ เพราะว่า เห็ดผึ้งสดนะคะ มันเก็บไม่ได้นาน มีคุณผู้ชมถามด้วยนะ ไม่รู้ว่าล้อเล่นหรือพูดจริงนะว่าส่งไปไทยนะคะ คิดราคาเท่าไหร่ มันส่งไปไม่ได้นะคะ ไปถึงเมืองไทยก็เน่าเละตุ้มเป๊ะไม่ต้องกินอะไรแล้ว มันเก็บไม่ได้นานนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะกุ๊กไก่ไม่ ไม่รับส่งของจากอิตาลีทุกชนิดนะ แล้วก็ไม่ขายอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้เห็ดนะ เห็นที่เราขายกันนะคะ เราขายเฉพาะคนที่รู้จักเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่รู้จักเราไม่ขายทั้งสิ้นนะ กุ๊กไก่เคยทำคลิปบอกไปเหมือนกันเนาะ ปีที่แล้วเคยพูดเหมือนกัน ไม่ขายนะคะ เพราะว่าเราไม่มีใบอนุญาต หลายคนนะคะ ที่เขาหาเห็ดขายไม่มีใบอนุญาตเขาก็ทำแบบนี้นะ เฉพาะคนรู้จักกันนะคะ คนรู้จักของญาติ เพื่อนๆของญาติ เพื่อนของเพื่อน คนคือคนสนิทที่แนะนำมาเท่านั้น คนอื่นไม่ขายเด็ดขาดนะคะ ไม่ขายนะ เพราะเราไม่มีใบอนุญาตนะคะ และ สำคัญมากๆเราขายเฉพาะคนที่เรา พอใจที่เราเห็นว่า เราอยากขายให้อ่ะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงคุณผู้ชมนะคะ หมายถึง ปีที่แล้วอ่ะคือเสียใจมากเลยปีที่แล้วถ้าจำกันได้นะพวกเราเอาเห็ดไปให้ลุงอันโตนิโอขาย ลุงแกดีมากเลยนะลุงใจดีมากๆไม่เอาเปอร์เซ็นต์แม้แต่ยูโรเดียวนะคะไม่คิดเปอร์เซ็นต์เลยขายให้ได้เท่าไหร่ให้เท่านั้นให้หมดเลย เราสุดท้ายเหลือเห็ดมาสองกิโลนะคะขายไม่หมดเราก็ให้ลุงไปเลยให้ลุงไปกินนะ แต่ตอนที่เราเอาไปเราเห็นแล้วเราตัดสินใจเลยว่าตอนเราขึ้นรถนะเราหันหน้ามองหน้ากันเลยแล้วพูดเหมือนกันเลยว่าไม่เอาอีกแล้วไม่ขายให้ลุงอีกแล้วลุงนะคะมีแผงขายผักนะถ้าเอาไปให้ลุงนะคะพริบตาเดียวหมดลุงรับหมดนะ แต่สิ่งที่เราเห็นนะตอนที่เราเห็นไปถึงลุงเอาเทลงตะกร้าไม่ได้จับทีละดอกเทพรวดพรวดลงไปอ่ะ คือแบบเฮ้ย คือแบบคนใจใจของคนที่มันชอบเห็ดนะคะที่มันรักเห็ดมากๆที่ชอบหาเห็ดเนี่ย เราเห็นเห็ดที่แบบเทพรวดพรวดทับถมมันตุบตุบตุบเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่า เราไม่โอเคเราไม่ขายให้ ลุงยังบอกอีกนะมีเมื่อไหร่เอามาอีกนะรับรองหมดเกลี้ยงเลยพริบตาไม่อะ ไม่นะคะไม่รู้สึกไม่ดีอะเห็นลุงเทลงพรึบพรึบพรึบแล้วแบบ ไม่ไหว เราอุตส่าห์เก็บของเราทำความสะอาดอย่างทนุถนอมเนาะแต่ที่เอาไปขายนะคะ ไม่ต้องทำความสะอาดนะดินเดินอะไรลุงบอกไม่ต้องเอาออกแม้แต่นิดเดียวขายทั้งแบบนั้นเลยนะ แต่ก็รู้สึกแย่อยู่ดีอะ เอาละลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเติมสองซอสนี้หน่อย กินให้หมดเลยคนเดียว แล้วก็ไปหาปีนเขาสามลูก เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ